ท่ามกลางขุนเขาลำธารและสายหมอกของจังหวัดเชียงราย มีหนึ่งเส้นทางที่ไม่ได้พาคุณแค่ไปสู่เส้นชัย แต่นำพาคุณย้อนกลับมาหาหัวใจของตัวเอง กิจกรรมวิ่งกับเขาแก่งผาไดเทรลรัน สองพันยี่สิบห้า คืองานวิ่งที่หลอมรวมธรรมชาติและวัฒนธรรมไว้ในทุกย่างก้าว ภายใต้โครงการมหัศจรรย์ชาติพันธุ์สีสันแห่งล้านนา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน สร้างรายได้และรักษาอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ในพื้นที่ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สมัครจะได้รับเสื้อวิ่งเบบ และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันจะเริ่มต้นที่สวนสาธารณะแก่งผาได อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เส้นทางธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยภูเขา ป่าไม้ และวิถีวัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงราย การแข่งขันแบ่งเป็น สาม ระยะทาง ห้า กิโลเมตรสำหรับผู้เริ่มต้น สิบ กิโลเมตรสำหรับผู้มีประสบการณ์ และ สามสิบ กิโลเมตรสำหรับนักวิ่งสายแกร่ง โดยระบบจะจัดรุ่นการแข่งขันอัตโนมัติตามอายุ แบ่งเป็น สิบ รุ่น ได้แก่ ประเภทชาย A อายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปี B อายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี C อายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี D อายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี และ E อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ประเภทหญิง F อายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปี G อายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี H อายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี I อายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี และ J หกสิบ ปีขึ้นไป สมัครง่ายๆผ่านเพจ Facebook มหัศจรรย์ชาติพันธุ์สีสันแห่งล้านนา เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ที่แนบไว้ เตรียมข้อมูลให้พร้อม หมายเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ กรุ๊ปเลือด ไซส์เสื้อ และข้อมูลทั่วไป ผู้สมัครหนึ่งคนใช้ได้หนึ่งเบอร์โทรเท่านั้น ระบบจะคัดกรองรุ่นอายุให้โดยอัตโนมัติจากปีเกิด และเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้ชำระค่าประกันเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อย บาท ระบบจะแจ้งสถานะ สมัครสำเร็จ และแนะนำให้บันทึกหลักฐานไว้ทันที รับเงินคืนเต็มจำนวนในวันร่วมกิจกรรม เปิดรับสมัครวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป นี่ไม่ใช่แค่การวิ่ง แต่มันคือการท้าทาย ทั้งร่างกายและหัวใจของคุณ ท่ามกลางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ และวัฒนธรรมที่รอให้คุณมาสัมผัสในทุกก้าวที่วิ่งผ่าน มาเถอะ มาวิ่งกับเขา บนเส้นทางที่หัวใจจะเต้นไปพร้อมกับผืนป่า แก่งผาไดเทรลรัน สองพันยี่สิบห้า ความท้าทายครั้งใหม่ที่รออยู่